นี่
แม่ครับ ผมเห็นแล้วนะครับว่าหญิงเขาทำงานบ้านเอง แล้วที่แม่พูดไปทั้งหมดอ่ะ มันเกินไปนะครับแม่
ก็แม่กลัวลูกลำบากนี่
หญิงรักต้นนะ แล้วก็รักบ้านหลังนี้ด้วย หญิงไม่เคยคิดจะปล่อยให้ใครลำบากเลย
งั้นแม่ขอโทษนะลูก บ้านหลังเนี้ยมันก็น่าอยู่ โปร่งสบาย มีแต่แม่เองนี่แหละ ที่สร้างแต่ความวุ่นวาย แม่ขอโทษนะ ฉันไม่ยอมหรอก ยังไงลูกชายฉันก็ต้องรักฉันมากกว่าเมียมัน ครั้งที่แล้วที่ฉันยอม ก็เพราะหลอกให้มันตายใจ แต่ครั้งเนี้ย ฉันจะแกล้งนางลูกสะใภ้ให้มันทนไม่ไหวแล้วก็หนีไปเอง หญิง แม่เห็นทำงานมาทั้งวันเลย น่าจะเหนื่อย นี่จ้ะ น้ำเย็นๆ เนี่ยน้ำส้มคั้นนะ แม่คั้นเองกับมือเลยนะ
ขอบคุณค่ะแม่
ตอนนี้กำลังเย็นๆอยู่ รีบๆกินนะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยเอา
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ได้รับออเดอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้หญิงจัดส่งให้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกินนะลูกนะ
ค่ะ
อ้าวต้นมาแล้วเหรอลูก
ครับแม่ หญิงไปไหนล่ะครับ
น่าจะอยู่ข้างบนนู่นละมั้ง เออ แกมาพอดีเลยไปเอาน้ำเย็นๆให้แม่กินหน่อยปะ
ได้ครับแม่ ได้แล้วครับแม่
ขอบใจจ้ะลูก
ผมขอตัวไปข้างบนก่อนนะ
เอ้าต้น มาพอดีเลย หญิงมีเรื่องจะบอกเกี่ยวกับแม่อะ
เรื่องอะไรเหรอหญิง
หญิงว่าแม่มาครั้งเนี้ยแม่ไม่ได้มาดีแน่เลยอะแม่จะแกล้งหญิง
หญิงพูดบ้าอะไรเนี่ย แม่ผมเขาไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกหญิงอะอคติกับแม่ผมเองหรือเปล่า
หญิงพูดจริงนะคะ งั้นคุณดูนี่
ครั้งที่แล้วที่ฉันยอม ก็เพราะว่าหลอกให้มันตายใจ แต่ครั้งเนี้ยฉันจะแกล้งนางลูกสะใภ้ให้มันทนไม่ไหวแล้วก็หนีไปเอง
น้ำส้มในตู้เย็นแก้วนี้ เป็นแก้วที่แม่จะให้หญิงกินใช่ไหม
ใช่ค่ะหญิงเก็บไว้เป็นหลักฐานจะไปเช็คว่าแม่ใส่ยาอะไรให้หญิงกิน
เฮ้ยหญิง ผมเพิ่งเอาแก้วเนี้ยให้แม่กินไปเอง
แย่แล้ว
แม่ หญิงลูก แม่ แม่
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 เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน
แม่ก็ปกติดีนี่ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แต่หญิงเห็นจริงๆนะว่าแม่ใส่ยาอะไรไม่รู้ให้หญิงกินอ่ะ
หญิงเข้าใจผิดหรือเปล่า
อะไรเข้าใจอะไรผิด แม่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ก็หญิงบอกว่า แม่เอายาอะไรก็ไม่รู้ครับใส่ไปในน้ำส้มที่จะให้หญิงกินอ่ะ
งั้นเหรอ นี่แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าหญิงจะใส่ร้ายแม่แบบเนี้ย ถ้าแม่ใส่ยาให้กินจริงๆอะแล้วทำไมแกยังยืนหัวโดดอยู่งี้ล่ะ
ก็หญิงไม่ได้กินน้ำส้มเนี่ยค่ะก็เลยไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
แล้วน้ำส้มที่ว่าน่ะมันอยู่ไหน ถ้าแม่ใส่ยาจริงๆอะเอาไปเช็คเลยไหนอะหลักฐาน
คงเช็คไม่ได้แล้วอะค่ะแม่กินน้ำส้มไปหมดแล้วอะ
อะไรนะ น้ำส้มแก้วนี้เหรอ
ครับ แต่ผมว่าผมรู้แล้วแหละ ว่าแม่ไม่ได้เป็นอย่างที่หญิงคิด หญิง ขอโทษแม่ซะ และถ้าหญิงยังอคติกับแม่อยู่อะ ผมว่าเราสองคนคงอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันไม่ได้ แม่ ทีนี้ก็ รู้แล้วสินะว่าหญิงไม่ได้โกหกผมอะ ผมต้องขอโทษหญิงเลยนะที่ผมเข้าใจผิดอะ
ไม่เป็นไรค่ะหญิงเข้าใจ